เงินสำคัญสุด
บ่มีเงินก็สร้างบ่ได้ แล้วก็เอายกออกก่อนสิแล้วก็เช็ดสิ
พอมีเงินก็บ่ได้นั่งกินจั่งซี้
ไป
ใช้เงินซื้อเด้ขอเขาเขาบ่ให้เด้
ขอเมนกัน
อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะ ช่อง YouTube ช่องใหม่
ใกล้ฉัน
ช่อง YouTube บอกเขาเจ้าเขา Ya Me Hey พิมพ์ภาษาอังกฤษเด้อ YAMEHEY
ส่งงานสมอง
ไปช่องเก่านั่นล่ะแต่ว่าเปลี่ยนช่อง ช่องนั้นมันนั่น
ต้องมาโดนปิดไปเลย
ปิดเลย
300,000เหรอ
บอกเลขคนไลฟ์
อืม โอ้
บอกเลขกับเขาใครเด้ บอกเลขบ่เขายังสิมาปิดช่องกันอยู่นี่ปาน TikTok เอาโลด โอ้ยหนึ่งคนถ้วน
Ya Me Hey ภาษาอังกฤษบ่
เออ
Y N
หนึ่ง เอา การ์ตูนกดลิงก์แล้วก็แชร์ไปเพจใหญ่ทั้งสองเพจหน่อย
อือฮึเดี๋ยวตอบเล่นให้
แชร์ กดลิงก์ให้หน่อย อันนี้เป็นช่องตั้งแต่ปูแต่ปูได้สัญลักษณ์เครื่องหมายถูกต้องมาพร้อม
ya me hey PG1 นี่บ่
เอามันไลฟ์สดอยู่ได้ตอนนี้พิมพ์คำว่า Ya Me Hey มันก็สิขึ้นดอก พี่น้องได้ยินเสียงผมบ่
กดลิงก์ยังไงล่ะ
คัดลอกลิงก์กดคำว่าแชร์น่ะมันจะเป็นคัดลอกลิงก์ เห็นปะ แล้วก็ไปแชร์ที่หน้าเพจ สวัสดีครับทักทาย หนึ่งใน ดวงใจ อันนี้เป็นองค์พญานาคราชบ่ายสีเจ็ดเสียนสีเขียว งามงามพี่น้องครับ
อายุ
โมเมนงามธรรมดา งามเฮียครับ ผู้ใดจะเป็นคนแรกในการถวาย องค์พญานาคราชนะครับ ผมมาสร้างอยู่นี่ใกล้สิครบปีแล้วเด้ นะ วันที่20 เมษายนนี่เฮากะ บวงสรวงใหญ่ โอ้ ขึ้นเรือ นะวันที่20 เมษายนบวงสรวงใหญ่กะเรียนเชิญ พี่น้องสุผู้สุคน นะครับ บ่มาก็ได้ว่าแต่ซื้อตั๋ว มาโฮมมื้อนั้นเด้อ มาโฮมมื้อนั้น มีโตเกียวมิวสิก นางรำนางฟ้อนนาคเล่นน้ำ กินข้าว ร่วมผ้า กินปลาร่วมปิ้ง มากินตำบักหุ่งอยู่ทางวังพญานาคาพี่เด้อ นะครับ อันนี้399 บูชา
มันเตือนอยู่เด้แต่ว่าเขาเบิ่งบ่ได้
ถวาย เด้อ นะบูชาถวาย เหมือนกัน นะครับ อันนี้ไว้นี่โอ้ องค์ใหญ่มากอันใหญ่มีจักองค์มีแค่2องค์บ่อันใหญ่ นะ แล้วก็บายสี บายสีอันน้อยนะครับบายสีใบตองบายสีธรรมดา นะ โอ้สีน้ำเงินนี่คือสวยแท้ สีเป็นสีธงชาติไทยเลยตัวนี้ น้ำเงินขาวแดงนี่ ตรงกลาง นะ อันนี้299ครับบูชา ถวาย นะครับ หาเงิน ค่าบายสีก่อน ชุดบายสีกับ30,000ปลาย หมอลำโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกกับ208,000นะครับนั่งล่ำนั่งฟ้อน หลักกะค่าใช้จ่ายทุกอย่างประมาณ440,000
ต้องถามว่าผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพนำคือบ่มีก็คือเจ้าภาพจ่ายเองแล้ว
นะ นี่แหละก็หาเจ้าภาพจังซี่ล่ะ
มันเตือนอยู่เด้แต่ว่ามันเข้าเบิ่งบ่ได้
พิมพ์คำว่า ya me hey เบิ่ง
นี่ไง
เนี่ยกดแชร์ไปหรือยัง
ได้ลงเฟซเหรอ
แชร์ลงเพจ
ได้แล้ว กำลังจะแชร์อีกเพจนึงนี่ไง
โอ้ยกำลังล่ะต้องแชร์ทันทีอันนี้มันผ่านไปชั่วโมงแล้ว โอ้ เบิ่งแย่แมงมุมมันขึ้นเด้อ มาแล้ว แขก คันแรก โอ้เรามาแก้บน3ตัวตรงอีกแล้วพี่น้องครับ เมื่อวานเขาเจ้าก็มาแก้บน3ตัวตรง สองเจ้าแล้วมือละคน นะครับมาเรื่อยๆอยู่ กะ สั่งเรียบร้อย สั่งสำเร็จ หลังจากนี้เขาก็สิไปมาล่ำมาร้อยเลยบัดที่เนี่ย ไปหาเบิ้งข้างหลังก่อน สิหาย่ามมายางเบิ้งข้างหลัง นี่ กันเสาะกันแซะ โอ้ มันพ่อบ่ล่ะ
เดี๋ยวตักไปใส่ถุง
โอบจังหน่อยให้มัน
โอ้ให้มันหอดดินเวลาน้ำซ้อมา
เมียน
บางที่เห็นเดี๋ยวเห็นก็ไหลออกมาที่เราไปแล้วน้ำโจกมา เดี๋ยวสิตักใส่คู่ไปเอาใช่ไหม ไปเลยแต่
ถ้าบ่พ่อก็
ไปอยู่ พูดดูข้างบน
ไก่เสา
อยากให้มัน